ที่เนิน 350 เนี่ยก็ยังดูเดือดอยู่
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ เราเสียทหารกล้าไป2นายด้วยกันใช่ไหมก็คือจ่าเริงแล้วก็พลทหารวุ้น
อืม
ยังไม่สามารถนำร่างออกมาได้เลยนะครับล่าสุดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับบิ๊กดุลพลโทอดุลบุญธรรมเจริญครับยืนยันบอกว่า จะพยายามเร่งเอาร่างของทั้งสองนายนี้ออกมาให้เร็วที่สุดนะครับ นี่ครับเมื่อวานนี้ครับบรรยากาศที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอประโคนชัยนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่เตรียมจัดงานศพจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนอายุ 38 ปีนะครับที่ก่อนหน้านี้ได้รับรายงานว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์การสู้รบนะครับที่เนิน 350 ติดกับปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์นะครับเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาพร้อมกับพลทหารพานุพัฒน์เสาสาหรือว่าพลทหารวุ้นนั่นเอง แต่ร่างของทั้งคู่ยังไม่สามารถ นำออกมาจากเนิน 350 ได้นะครับเพราะว่ามีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง คือช่วงนี้กระแสข่าวมันเยอะจริงๆคุณผู้ชมครับต้องพยายามเช็คข่าวกันหน่อยนะก่อนหน้านี้ก็มีทั้งข่าวลือว่า เจอศพของทั้งสองนายนี้แล้ว บางกระแสก็บอกว่าเจอแค่ศพเดียวก็คือพลทหารพานุพัฒน์ซึ่งเป็นลูกน้องของจ่าเริงส่วนร่างของจ่าเริงยังหาไม่เจอครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับ ก็เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวของจ่าเริงนะครับ พยายามชี้แจงบอกว่าสาเหตุที่ยังนำร่างออกมาไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มีการสู้รบอยู่ แต่ทางกองทัพจะพยายามทำอย่างเต็มความสามารถกัน ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับคือพลโทอดุลเนี่ยก็คือ พยายามให้กำลังใจครอบครัวแล้วก็พูดในแง่บวกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าการที่ยังไม่เจอร่างของจ่าเริงเนี่ย ก็บางทีจ่าเริงอาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้นะอันนี้ก็คล้ายๆกับว่าให้กำลังใจครอบครัวครับแต่แน่นอนว่าครอบครัวเขาก็เผื่อใจไว้แล้วแหละ บิ๊กดุลครับบอกว่าก็ไม่แน่นะว่าจ่าเริงที่ยังไม่เจอร่างอาจจะไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่านะครับซึ่งตอนนี้กองทัพบกก็พยายามจะช่วยเร่งค้นหาอย่างเต็มที่ ขณะที่ครอบครัวของจ่าเริงเองก็บอกว่าเข้าใจเจ้าที่ทหารนะครับเพราะว่าอยู่ในสนามรบเนี่ย
เสียสละไป แล้วเข้มแข็ง แล้วเรา ครอบครัวเรา
เวลาจะทำอะไรมันก็
เข้มแข็งเท่าน้องหรือยัง
ยากลำบากอยู่แล้วแต่ในใจลึกๆก็
ใช่ค่ะก็
หวังจะได้ร่างของจ่าเริงมาทำพิธีทางศาสนาให้เร็วที่สุดครับเพราะว่าจริงๆเขา
นะวันนี้ครอบครัวเราเข้มแข็ง
จัดเตรียมงานไว้หมดแล้วนะครับ
เรา
รออย่างเดียวก็คือ
รอนายอยู่นะเว้ย
รอรับร่างมาเท่านั้นเอง
อะไรอย่างเงี้ยรีบมารีบมา
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับลูกพี่ลูกน้องของจ่าเริงครับป้าแสงเทียนนะ
ทีนี้
พร้อมญาติพี่น้องบางส่วน
มาอันนี้ยายแกก็กระแวงอย่างแรง
ถึงขนาดว่าต้องไปพึ่งหมอธรรมนะ
เราก็เชื่อว่า คงอยู่ทางเขาจริงๆ
คือไม่รู้จะทำยังไงแล้วจนปัญญา คือตอนนี้ ศพก็ยังหาไม่เจอคือก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวว่าหาศพเจอแล้วแต่ยังเอาออกมาไม่ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกกระแสข่าวมันเยอะ บางกระแสก็บอกว่ายังไม่เจอร่างด้วยซ้ำนะครับ ญาติพี่น้องก็เลย เดินทางไปหาหมอทรงประจำหมู่บ้านครับ นี่คือยายเกียบนะครับยายเกียบเป็นหมอทรงนะ ก็ทำพิธีเข้าทรงเสี่ยงทายตามความเชื่อโบราณของคนท้องถิ่นนะครับ ก็คือการโบนเนี่ยก็คือการทำนายทายทักนะครับหรือว่าการเสี่ยงทายเพื่อหาสาเหตุที่เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านี่แหละ คือตอนนั้นครับญาติพี่น้องก็ ถามหมอทรงครับบอกว่าจะเอาร่างจ่าเริงออกมาทำพิธีทางศาสนา ที่บ้านเกิดได้ง่ายๆหรือเปล่า แล้วทำไมถึงยังเอาร่างออกมาไม่ได้ครับผลเสี่ยงทายออกมาบอกว่ายังมองไม่เห็นร่างของจ่าเริงครับ คือคล้ายๆกับว่าร่างน่าจะอยู่ในที่ลึกแล้วก็ไกลมาก หลังจากนั้นหมอทรงก็มีการเสี่ยงทายต่อครับ ใช้วิธีเหมือนเอาไข่ไก่มาวางไว้บนฝ่ามือ ไข่ใบแรกครับหมอทรงก็หยิบไข่ มาวางไว้แล้วจู่ๆไข่มันแตกคามือเลยครับ แต่ไข่ใบที่สองเนี่ยนะมาทำพิธีใหม่อีกรอบหนึ่งซิ เขาก็เอาไข่เนี่ยวางนอนครับบนฝ่ามือแบบนี้ พอสอบถามเรื่องราวต่างๆปรากฏว่าไข่ใบนี้กลับอยู่นิ่งบนฝ่ามือเลยครับเห็นไหมไม่กลิ้งเลยอยู่เฉยๆเลยแล้วไม่แตกด้วย หมอทรงก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเอาคำถามของญาติๆเนี่ย ทำพิธีเสี่ยงทายไปครับบอกว่า ร่างของจ่าเริงเนี่ยอยู่ไกลไหม แล้วอยู่ในฝั่งไทยหรือว่าฝั่งกัมพูชา ใช่ฝั่งกัมพูชาใช่ไหมเนี่ยถึงเอาร่างออกมาไม่ได้ปรากฏว่าไข่ใบนี้จู่ๆมันตั้งขึ้นมาเลยครับตอนแรกมันนอนอยู่นะ จู่ๆมันตั้งขึ้นมาเองเลยอ่ะคุณผู้ชมครับ คนที่อยู่ตรงนั้นก็ประหลาดใจเอ๊ะดูสิ แล้วมันตั้งอยู่เฉยๆด้วยครับมันไม่กลิ้งไม่เอ็นด้วยเห็นไหม โอ้ คือญาติๆเนี่ยเป็นห่วงอย่างเดียวครับเขากลัวเหมือนกันว่าร่างของจ่าเริงจะอยู่ในฝั่งของกัมพูชา แล้วไอ้พวกทหารกัมพูชามันอาจจะ เก็บไปซ่อนไว้ที่ใดที่หนึ่งอันเนี้ยมันยากลำบากเลยไง คือถ้าสมมติว่าเสียชีวิตญาติพี่น้องก็ทำใจได้ระดับหนึ่งแล้วแหละเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆก็คือเอาร่างกลับมาทำพิธีเขาก็กลัวว่าถ้าสมมติว่าไอ้ทหารกัมพูชามันเอาไปเนี่ยจะไม่ได้ร่างกลับมาไงครับ ญาติพี่น้องจะไม่มีโอกาสได้เห็นเลยอ่ะ
ค่ะ